สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เดินไฟบ้าน เข้ามาหม้อแปลงนะครับ เดินเองครับไม่ต้องง้อง้อช่างครับ วิธีเดินก็ ลากสายสองเส้นนะครับ มาจากบ้านนะครับ แล้วก็มาจ้ำที่ เสาไฟฟ้านะครับ วิธีจ้ำเราก็ จ้ำสายนิวตันก่อนนะครับ พอจ้ำนิวตันเสร็จแล้วก็ จ้ำสายที่มีไฟนะครับ เพราะว่ามันจะไม่อันตรายครับผม สามารถทำเองได้ครับ อ่า นี่เราเดินสายใหม่เพราะว่าเราจะใช้แอร์นะครับ เพราะว่าสายเดิมมันสายเล็กครับ แล้วก็ เปลี่ยนหม้อแปลงด้วยครับ การที่เราจะเดินสายใหม่เราต้องแจ้งไปทางกรมไฟฟ้าก่อนนะครับ พอแจ้งไปเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเดินสายเองครับ พอเราเดินสายเสร็จเข้าบ้านเสร็จแล้วการไฟฟ้าเขาจะมาตรวจสอบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหม้อแปลงให้ครับผม สายที่เราเดินมาเราจะไม่จ้ำตรงหม้อแปลงนะครับ มันจะมีตรงข้อต่อรอยต่ออยู่ข้างบนนะครับ ที่กำลังทำอยู่นะครับ ตอนนี้ช่างเราก็ทำอยู่นะครับ แต่ต้องต่อ สายให้ถูกนะครับ ไปต่อสายบ้านอื่นนี่งานเข้าเลยนะครับ ก็ อันตรายนิดหน่อยครับ แต่ต้องระวัง safety ให้ดีนะครับ ใส่ safety ให้ดีป้องกันให้ดีนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็ มีแค่นี้ครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ